วันนี้วันดีครับเขาบอกว่าอยากจะให้พูดเรื่องดีๆกันแต่ว่าก็มีเรื่องดีๆที่อาจจะเคยดีสำหรับบางคน บางคนตอนนี้รู้สึกมันไม่ดีแล้วมั้ง
ไม่น่าจะสักเท่าไหร่
อืม
แต่ก็ถือเป็นคดีใหญ่แล้วก็สังคมก็รอดูความเคลื่อนไหวนะคะ
ใหญ่มาก
กำลัง มากความเสียหายประมาณ สองแสนล้านนะใหญ่หรือเปล่าอ่าคือกำลังพูดถึงคดีจำนำข้าวคุณผู้ชมที่ก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังในฐานะที่เป็นผู้เสียหายนะคะเคยยื่นคำสั่งทางปกครองนะคะก็จะเรียกความเสียหายคืนจากคุณยิ่งลักษณ์
จำนำข้าวใช่ไหมฮะ
ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายทั้งหมดก็คือเรียกเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทปรากฏว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็เลยไปยื่นเรื่องต่อนะคะอุทธรณ์ต่อศาลปกครองให้เพิกถอนคำสั่งนี้ซะ
อืม
แล้วเมื่อวานนี้ศาลปกครองกลางที่แจ้งวัฒนะเนี่ยค่ะก็ใช้เวลาในการไต่สวนหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะคุณผู้ชมก็มีการชี้แจงนะคะซึ่งศาลเนี่ยก็เรียกไต่สวนทั้งสองฝ่ายสองฝ่ายทำคำชี้แจงเพิ่มเติมมานะคะทางศาลก็บอกว่าอย่างนี้ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้ชี้แจงถึงความเสียหายความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นบอกว่าการพิจารณาคดีจำนำข้าวยังไม่สิ้นสุดถ้าเกิดว่าทรัพย์ต่างๆทั้งหมดเนี่ยถูกยึดขายทอดตลาดก็จะเดือดร้อนทุกข์ใจเศร้าใจมากซึ่งศาลก็ได้ให้คุณยิ่งลักษณ์ทำคำชี้แจงเพิ่มเติมนะคะในประเด็นรายละเอียดว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากการถูกบังคับคดีมีมากน้อยขนาดไหนคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปทำเรื่องมา
ก็จริงๆก็เหมือนกับที่อดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับว่ามันเป็นหนี้ก้อนโต ชั่วชีวิตนี้ไม่สามารถชดใช้ได้หมดนะครับหากถูกยึดไปก็เหมือนกับคนสิ้นเนื้อประดาตัว ฟังดูแล้วก็ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นบทลงโทษขั้นต้นนะครับที่เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในกระบวนการมิชอบต้องเรียนอย่างนี้ใครผิดใครถูกรู้อยู่แก่ใจนะครับซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยอาจจะมองในมิติของการเมืองก็ถือว่าเป็นเกมการเมืองแต่ถ้ามองในมิติของภาคประชาชนเนี่ย
ค่ะ อืม
มีคนที่เสียน้ำตามีคนที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกัน
ครับก็มีคนเสียหายเยอะนะครับไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
แค่เฉพาะคดีจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์นะครับจะมีคดีเกี่ยวเนื่องอีกขายข้าว จี ทู จี อีกรัฐต่อรัฐอีกนะครับก็มีผู้เกี่ยวข้องเยอะแล้วก็เป็นข้าราชการด้วยเดี๋ยวคงต้องรอผลการตรวจสอบเพราะมูลค่าความเสียหายนี่ สองแสนกว่าล้านถือว่าสูงมากๆ